เรายังอยู่กับเกม Uninvited Guest นะครับ ผมรอดชีวิตมาได้จากคลิปแรก ดูเหมือนว่าเราเองเนี่ยจะหล่นลงมาจากด้านบนนั้นแหละครับ รูปภาพที่เราตามหา วันนี้จะเจอหรือเปล่า จะช่วยลูกสาวไว้ได้ไหม และไอ้ตัวนั้นมันคือตัวอะไรกันแน่ วันนี้เรามาค้นหาความจริงกันดีกว่าครับ ในเมื่อเราถอนตัวไม่ได้แล้วอะ ก็มีแต่ต้องไปให้สุดทาง คำเตือน ห้องใต้ดินนี้ถูกน้ำท่วม อย่าลงไปในน้ำเป็นอันขาด อันตราย Water ครับ ด่านหนึ่งชื่อว่า Arrival เนาะ การมาถึง ด่านที่สองชื่อ Water ครับ แปลว่าอาจจะเล่นอะไรที่เกี่ยวกับน้ำนะ ความกลัวเกี่ยวกับน้ำมันต้องระวังนะครับ ใครที่แบบว่ากลัวน้ำอะไรเงี้ย โดยเฉพาะน้ำมืดๆแบบนี้ อะไรครับเนี่ย โอ้ my god กูติดอยู่ในห้องใต้ดินที่มีน้ำท่วมเหรอเนี่ย ม้าตัวนั้นฉันขอได้ไหม ถ้าเก็บม้าครบกูจะได้ขี่ม้ากลับบ้านไหมเหี้ยอะไรลงไปในน้ำเนี่ย แล้วมึงบอกกูอย่าลงน้ำ แต่กูเห็นตัวลงไปในน้ำก่อนแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วทางเดียวที่ต้องไปคือน้ำ แต่มีตัวในน้ำแล้วนะ โอ้ย โอ้โห อืม อืม โอ้ย แล้วน้ำอย่างเมือก ริมเฮียลอยขึ้นมาจากน้ำไม่รู้ กูขอขึ้นไปยืนบนนี้ก่อนได้ไหม โอ้มีน้ำกระเพื่อมตรงนั้นนะครับ โอ้โห นั่นน่ะ นั่นไง รีบไปเลยครับ รีบไปให้ไวเลยครับ กุญแจอีกแล้ว รีบขึ้นก่อนเลย ขึ้นโบกก่อนเลย มีตัวปะเนี่ย รีบไปเร็ว ตายแล้ว อืมเปียกเปียกครึ่งท่อน รู้สึกได้เลยว่าชื้นมากแล้วนั่นใครครับนั่นน่ะคุณหมอหรือเปล่านะคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณวินเชสเตอร์ซึ่งมีลูกชายที่ป่วยอยู่ครับแล้วก็มีการจ้างคุณหมอมารวมทั้งเหมือน คนรับใช้ของคฤหาสน์นี้ก็จะป่วยด้วยโรคอะไรบางอย่างด้วยนะ แล้วเหมือนจะมีหลายเตียงเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย คุณหมอ ขอโทษนะครับนั่นใครอ่ะ เอ้า ตายแล้วเหรอ เอกสารครับ คุณหมอครับ คุณวินเชสเตอร์สั่งให้ฉันเนี่ยรักษาลูกชายเขา แต่ว่าฉันเองก็ติดเชื้อเหมือนกัน อยู่ดีๆฉันก็เริ่ม เวียนหัว มีอาการแปลกๆมีบางอย่าง ผิดเพี้ยนกับผิวหนังของฉัน ฉันเลยยอมแพ้แล้ว ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย อาการป่วยที่ทำให้ผิวหนัง ผิดปกติแล้วก็มีอาการมึนหัวด้วยนะ เอ้ย โอ้ยหมอ หมอ เมากุญแจครับหมอ เฮ้ยกูเห็น ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยหมอ อ๋ออย่าหวงของผมขอกุญแจหน่อย หมอ แค่นี้เหรอ หมออะไรเนี่ยหมอหายไปแล้วเนี่ย เออหมอ ไอ้เหี้ยหมอกูไม่อยากยุ่งกับหมอแล้วกูไม่อยากหาหมอกูไม่ได้ป่วย กูไม่มีตัวในน้ำอีกเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เฮียแล้วกูจะลงไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ยโน โอ้ย อือหือเปียกมากเลย อืม สัตว์แม่งตีกันเชียงมาเลยเนี่ยดู อะไรตัวอะไรเนี่ย What? เอา หมอนี่ หมอ กูได้กุญแจมายังวะเนี่ยหมอ โอ้ยอ่ะ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอากุญแจมาแล้ว คือ ยืนบนไม้มึงก็ไม่ควรฆ่ากูได้ปะวะ มึงจะมีที่ให้ยืนหลบทำไมอ่ะ เนี่ยหมอ ไม่ช่วยกูเลยโป๊ะแตกไปแล้วเนี่ย ไอ้สัตว์ทางเดียวก็คือรีบไปใส่กุญแจเลยถ้างั้นน่ะ เปิดสิ เปิดสิ รออะไรล่ะครับ โอ้โหทาง โอ้โหเพิ่งว่ายตัดหน้ากูไปเลย กูต้องเลี้ยวขวาแล้วแหละถ้างั้นน่ะถ้ามันไปซ้ายอ่ะ ไอ้เหี้ยเหี้ยหัวคนโอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ย จะไม่ไหวแล้วนะ นี่ถ้าไม่มีหน้าลูกสาวอยู่ในใจกูนี่กูไม่มานะบอกไว้ก่อน คือตอนนี้กูขึ้นไปข้างบนไม่ได้แล้วกูต้องหาทางออกไงโอ้โหข้างล่าง มึงทำอะไรเนี่ย ทำไมมีตัวอะไรพวกนี้อยู่เต็มเลยว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรวะนั่นน่ะ พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยที่เนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่คืออะไร เป็นอะไรกัน มึงคืออะไรเนี่ย มึงติดเชื้ออะไรกันเนี่ย หลับอยู่ใช่ไหมกูไปแล้วนะ โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ลงน้ำอีกแล้วอ่ะ อืม อืม แสงสว่างนั่น พากูไปทีกูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เอากูขึ้นไปจากที่นี่ทีขอร้อง เอากูไปจากที่นี่ที กูกลับขึ้นมาได้แล้วหรือยัง มีเสียงคนถูกขังไว้ในห้องนี้เหรอเนี่ย ถังน้ำเหรอ ให้กูเติมน้ำเหรอ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ไม่มี ถังน้ำไปเติมน้ำเหรอ เนี่ยถังน้ำ ตรงนี้ไปไหนอีกเนี่ย ไหนอีกเนี่ย อะไรอ่ะ ต้องการอะไรจากกูเนี่ย เอ๊ะ มันคือน้ำไงเนี้ย รางน้ำอ่ะ แต่ว่า ก็เนี่ยถังไม่ใช่ถังเหรอ นี่เหรอ เฮ้ย อ๋อ กูว่าตับไป โอ้โห หมอครับ กูขอร้องล่ะหมอนะ ขอร้องเลยนะ อย่าทำอย่างนี้ ไปยืนทำเหี้ยนั่นเนี่ย โอ้ย เธอไปทำอะไรตรงนั้น โอ้ โห เฮ้ย เชี่ย เต็มบ้านเต็มช่องไปหมดกู กี่ถังวะเนี่ย ถึงจะจบ หืม กี่ถังถึงจะพอ แล้วหมอเนี่ยจะมากี่รอบ อืม ถือไม้พายไปด้วยไหม เอาไปตีหน้าตัวอะไรก็ได้ที่ทำร้ายเราอ่ะ โอ้โห สภาพ ที่นี่คือ นี่คนรับใช้ปะเนี่ย เต็มไปหมดเลยครับ มีแต่ซากศพซากกระดูกอะไร โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ใครเกลียดกลัวแมงมุม ใครกลัวน้ำนี่ดูคลิปนี้ โอ้โห ไม่น่าไหว กูบอกเลย โอ้โห เฮ้ย คนรับใช้ครับ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าไอ้แมงมุมพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่ ฉันเพิ่งเก็บกวาดเมื่อวานนี้เองนะ โอ้โห ถึงขั้นแบบ นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงแล้วเราเดินอยู่ในสถานที่คือหน้าเราจะเหนียวไปด้วยใยแมงมุมไปหมด โอ้โห แบบสุด ทั้งน้ำทั้งแมงมุม หากุญแจอีกแล้ว แล้วนั่นคือเฮียเนี่ย ซอมบี้เหรอ เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ เอา นี่ภาพหลอนหรืออะไรกันแน่สรุป หรือกูกำลังป่วยไปด้วยมัน โอ้ย อาการป่วยที่ว่าเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันทำให้เห็นภาพ มึนหัวด้วยเห็นภาพด้วย เดี๋ยวคุณหมอมายืนหลังกูแน่นอน มาแน่นอน สาบานให้ตายห่าคุณหมอ โอ๊ย ไอ้เชี่ย โอ้กูก้มไม่รู้ตัวอีกแล้ว บริหารหัวใจเหลือเกินเกมนี้ ปล่อยกูไป อะไรวะเนี่ย ทำอะไรอ่ะ กระดูกเชิงกราน What the hell อื้อหือกุญแจตรงนั้น เอ้ย โอ้ย แล้วกุญแจ เอ้า เดี๋ยวดิ เอ้า อะไรของมึงเนี่ย แล้วเจ้ากุญแจได้ไงอ่ะ เสียงหลงหมดแล้วเนี่ย เออ ชุดหมอ ชุดหมอแบบนี้ต้องเจอหมอ กูไม่กล้าหันแล้วเนี่ย มีแต่หมอเต็มไปหมด อะไรอีก อะไรอีก ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว วิ่งแล้วหนา วิ่งแล้วหนา ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห มึง คุณนายที่ซื้อรูปปั้นมาไว้ในบ้านเต็มไปหมด มึงซื้อ แล้วดูรูปปั้นดูหน้าตา มึงซื้อมาทำไมเนี่ยแบบเนี้ย โอ้กูเดินเร็วกว่านี้ โอ้โห เดินเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้เนี่ย โอ้ นอกจากจะมีหุ่นแข็งๆ เสือกมีหุ่นที่เดินได้อีก โอ้ยแต่ละตัวหัวใจเต้นตึกตักไปหมดแล้วเนี่ย ลูกพ่อ โอ๊ย โดนทุบหัวอีกแล้วอ่ะ คือ ไม่ใช่ว่าลูกจะไม่รอดนะ พ่อจะไม่รอดเหมือนกันลูก โอ้ยแล้วภาพมันกลายเป็นแบบเขียวแบบ โอ้ my god โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ทำไมเดินแล้วมันวิ่งวะ โอ้ยไอ้เหี้ยหุ่น ชะเง้อหน้ามาดูด้วย มึงอ่ะ กูรู้ว่ามึง มึงอ่ะ แล้วพอเดินก็จะวนกลับมาที่เดิมเสมอครับ โอ้ยเหี้ย มีตัวหนึ่งขยับได้แล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย ภาพหลอนอะไรนักหนาเนี่ย คนรับใช้บอกว่า ห้องใต้ดินถูกไฟไหม้ ฉันพยายามไปดับมัน ทอม คนรับใช้บ้านนี้เยอะแน่นอน แต่ข้างล่างไฟไหม้นะครับ ก็เลยเห็นว่าแบบเป็นไม้ดำๆอะไรอย่างเงี้ยนะ สภาพ แล้ว โอ้โห น้ำ คือข้างนอกฝนตกอยู่ด้วย จากบ้านที่มันใกล้จะพังอยู่แล้ว น้ำมันก็ลงไปขังข้างล่างบ้านอีก กูไปดึงอะไรมาเนี่ย ไม้เหรอ เอามาทำอะไรก่อน จุดไฟไหม เอาไม้มาจุดไฟทำไมวะ แต่ถ้าเดินผ่านนี้ก็คือไฟดับดิ ใช่ไหมล่ะ นั่นไง แต่เมื่อกี้เหมือนจะกดอะไรตรงนี้ได้สักอย่าง ทำไงให้ไฟไม่ดับ น่าจะต้องดัน ต้องทำอะไรสักอย่างกับ puzzle ตรงนี้ครับ คือ เราต้องเอาไฟมาทำอะไรสักอย่างที่ฝั่งนี้อะนะ คิดว่านะ แน่ เดินลอดเนี้ยเหรอ ได้นะ คิดว่าได้ เดี๋ยวลองดู ผมจะไม่ยอมติดที่นี่ เนี่ยมุดเข้าไป เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนโอเคเอาไปเผานี้ ไอ้พวกต้นไม้ เผามันให้หมด แล้วพอเผาปุ๊บ ก็มีทางไปต่อโอเค ที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีหมอ กูโอเค อันนี้ครับเป็นคนใช้อีกแล้วเราอ่านโน้ตทุกอันของบทที่สองหมดแล้วนะครับสถานที่แห่งนี้มันสวยมากฉัน อะไรเนี่ย this place it is beautiful ที่นี่มันสวยมาก ฉันได้ไปถึงที่นั่นแล้ว มันส่องสว่าง ห้วงเวลานั่นโอ้ฉันเหนื่อยเหลือเกิน แล้วก็ตายไป เพ้อแหละ เพ้อแล้วอ่ะถึงได้เห็นภาพ สถานที่อันสวยงาม What the hell เอาอะไรไปวะนั่นน่ะ มันหิ้วปลาไปเหรอ อะไรอ่ะไปไหนอ่ะ มืดตื้อๆเลยเฮียมองไม่เห็นเฮียอะไรเลย เดินถอยหลังแล้วกัน แล้วก็เดินเข้าไปในความมืดครับจบบทที่สอง เฮ้ยบทที่สองไม่ยาวเท่าไหร่เว้ย พอทน ไม่ตึงเกิน แต่ว่าเราน่าจะพ้นจาก What เราน่าจะพ้นจาก ผมกำลังจะบอกว่าเราพ้นจากห้องใต้ดินแต่ตอนนี้ อะไรครับเนี่ย อันโนนครับ สถานที่ที่ไม่รู้จักครับแล้วคือยังไงอะ อะไรภูเขาไฟ เรือ What คลิปหน้า คุณต้องมาตามดูต่อแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับ Uninvited Guest ครับคือปฏิปต่อเรื่องราวเท่าที่พอจะปฏิปต่อได้ก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรกคือตัวละครของเราอ่ะเราต้องการมาช่วยลูกแหละมาขโมยรูปภาพแต่อันนั้นก็เรื่องนึงมันเข้าใจง่ายอยู่แล้วมันไม่มีอะไรแต่ไอ้ส่วนที่เราไม่เข้าใจคือบ้านหลังนี้เกิดอะไรขึ้นมันเป็นบ้านของตระกูลวินเชสเตอร์ถูกไหมครับซึ่งในบ้านหลังนี้ก็เป็นคฤหาสน์ใหญ่แหละมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกมีคนใช้มากมายเต็มไปหมดเรื่องมันเริ่มจากตอนที่คนใช้คนแรกป่วยมีอาการแปลกๆมาส่งเสียงอะไรตอนกลางคืน นะครับแล้ว ลูกชายของเจ้าของบ้านก็ป่วยเหมือนกันคุณพ่อเนี่ยถึงกับต้องแยกห้องออกไปเลยแล้วก็จ้างคุณหมอพิเศษมาอยู่ที่บ้านด้วยมารักษาแต่ดูเหมือนว่าการรักษาก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเพราะว่าทุกคนก็ติดเชื้อตามกันมาครับในบ้านคนรับใช้ล้มป่วยล้มตายคุณหมอเองก็ป่วยตายด้วยอาการของคนป่วยก็คือผิวหนังมันจะมีลักษณะแปลกๆออกไปแล้วก็มีอาการมึนหัวอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่านี่นี่คือเชื้อโรคอะไรสักอย่างที่ทำให้บ้านหลังนี้ตายกันหมดทั้งบ้านหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันมีเบื้องหลังอะไรมากกว่านั้นครับเออทำไมคุณแม่ถึงต้องซื้อรูปปั้นมาไว้ที่บ้านเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยหรือด้วยความที่เป็นนักเก็บของ สะสมของแปลกมันมีของบางอย่างที่อาจจะก่อให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คลิปต่อไปน่าจะมีบางอย่างที่คลายออกมาเพิ่มเติมนะครับ รอติดตามให้ดีแล้วกันสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้ากับ Uninvited Guest ครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันบ้าง นะ ได้เป็นกำลังใจให้กัน หรือเปล่า เออ